สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีผู้หญิงคนหนึ่งดูจากหน้าตาแล้ว เป็นผู้หญิงวัยกลางคนกำลังชี้นิ้วบอกอยู่ เธอเป็นเจ้าแม่สายฟ้า มีคนมาขอโชคลาภจากเธอมากมาย ด้วยความศรัทธาแรงกล้าของคนอยากจะถูกหวย จึงมากันหลายคน ส่วนเจ้าแม่ก็บอกเลขไป 867362 กับเจ้าแม่สายฟ้าผู้นี้ แล้ววันหวยออกก็ออกมาแล้ว ผลที่ออกมาคือ เลขเจ้าแม่สายฟ้านั้นโดนแดกหมดเลยทำให้คนที่มาขอเลขไม่พอใจจะมาหาเรื่องเจ้าแม่ เจ้าแม่สายฟ้า ได้มองซ้ายมองขวาแล้วก็พูดว่ารู้บอกทำไมฉันถึงเรียกเจ้าแม่สายฟ้า เพราะฉันหนีอย่างสายฟ้ายังไงล่ะ